สวัสดีครับผมธงไทยออนทัวร์ ผมวันนี้มา ชมบรรยากาศไต้หวันครับผมโอ้โหเมื่อวานเมื่อคืนนี้ฝนตก เยอะมากครับผมตกทั้งคืนเลย บางที่น้ำท่วมเลยครับผมเมื่อคืนนี้ฝนตกจนน้ำท่วมเลย วันนี้ตกทั้งวันครับแต่วันนี้กลางวันไม่เยอะเท่าไหร่ แต่อากาศครึมๆครับ ไม่มีแสงแดดเลยวันนี้ทั้งวันเลย อ๋อเย็นดีครับผมเย็นสบายดี วันนี้ไม่ขาดน้ำละทีแรกว่าไต้หวันเนี่ยขาดน้ำเมื่อวานตกคืนเดียวน้ำเต็มอ่างเก็บน้ำเลยครับผมน้ำเต็มอ่างเลย <laughs> เดี๋ยวนี้มาให้ชมจักรยานไฟฟ้าผมอีกคันหนึ่ง น้องก็ซื้อมาใหม่สวยเลยครับผมเดี๋ยวดูใกล้ๆกันนะฮะ ครับผมนี่เป็นจักรยานไฟฟ้าครับผม โอ้รุ่นฮิต นี่น้องผมเป็นคนอินโดนีเซียนะครับผมซื้อมาได้3 วันนะว่ากันนะ โอ้สปริงอาร์มสีทองด้วยนะ นี่ครับใส่ตัวมอเตอร์อยู่ข้างหลังนี่เป็นตัวมอเตอร์ ขับเคลื่อนล้อหลังครับผม เคลื่อนล้อหลัง อ๋อมีดิสเบรกล้อหน้าด้วย ระบบดิสเบรกหน้าหลังเลย ครับผมโอ้สวยมากเลยครับผมสุดยอดเลย แต่รถตอนนี้ไต้หวันเขาก็มีป้ายทะเบียนนะผม <coughs> รถจักรยานไฟฟ้า มีป้ายทะเบียนถ้าไม่มีป้ายทะเบียนจะโดนปรับตังค์นะผม แล้วก็ต้องใส่หมวกกันน็อกด้วย หมวกกันน็อกต้องใส่ด้วยนะฮะ เห็นไหมดิสเบรกโอ้สวยเลยดิสเบรก ก็เริ่มเลย คันนี้แต่งสวยมากครับผมสีเข้าท่าดี โอ้ล้อหน้าก็สวยเนาะ โอ้ล้อหน้าสีดำ โอ้ดุมน้ำเงินด้วยนะแต่งหมดเลยนะ ไฟเลี้ยวเล็กๆไฟเลี้ยว LED โอ้เท่ครับผมไม่รู้เมืองไทยมีขายเปล่าแบบนี้ครับผมเนาะ สุดยอดเลย เท่จริงๆ แต่ละสักคันกันเนาะอยู่ได้นี่ นี่ ลายคาร์บอน ที่บางโคนนิดนิดเอง บางโคนอันเดียวด้วยนะบางโคนเดียว ล็อกเดียวด้วยนะ ล็อกเดียวด้วยแต่ก็สวยนะ แต่งออกแบบมาได้ดีครับผมนะ ใช้น็อตหกเหลี่ยมหมดเลย ใช้น็อตหกเหลี่ยมหมดเลยดูดิที่เหยียบสวยนะ ที่เหยียบก็สวย แต่มีที่แบบนี้ เขาไม่ให้ซ้อนนะครับผม ไต้หวันเขาไม่ให้ซ้อนนะฮะซ้อนโดนปรับตังค์อีก กฎหมายใหม่บอกไม่ให้ซ้อนครับผมขี่คนเดียว แต่นี่เขาแต่งมาให้เป็นที่เหยียบคนซ้อนท้ายนะครับผมแต่กฎหมายไต้หวันไม่ให้ซ้อน นี่เห็นไหมโอ้ แต่ละชิ้นนี่แต่งนั้นเลยนะ สุดยอดเลย ใส่แต่งมาหมดไปหลายตังค์นะครับเนี่ยคันนี้ แต่คันจริงคันนี้ราคาซื้อใหม่ตกอยู่ที่2,700 27,000ครับผม 27,000แต่ถ้าไปแต่งมาแบบนี้ก็คงราคาคงไม่อยู่ครับผม คงเพิ่มเป็นสัก10,000จะ คง30,000กว่าแน่นอนเลย ชุดแต่งมันแพง นะชุดแต่งหมดเลยแต่งใหม่หมดเลยครับผมเนี่ย ดูสาย ก็เปลี่ยนใหม่ สายไฮดรอลิกสายเบรกก็เปลี่ยนใหม่ โอ้สุดยอด โอเคครับผมมาให้ชมจักรยานไฟฟ้า ในไต้หวันนะครับผม สวยจริงๆจริงๆเลย สุดยอดครับผม คันนี้สวย ครับผมนี่ระบบ ไฟครับผมไฟหน้าสวยเลย โอ้ไฟหน้าอย่างสวยเลย ไฟหน้าอย่างสวยเลยนี่ก็ ฟังช่างเตือนเลย ติดติดติด
没有没有，
ไม่เอา
关掉了，
ไม่เจ้า
对对。
อ๋อครับผม โอ้ไฟหน้าเป็นแบบนี้ครับผมเนี่ยโอ้สวยเลย โอ้แจ้งแจ้งมากเลย สวยสวยสวย โอเคครับผมเดี๋ยวนะครับผมเป็นทัวร์พามาชม ของสวยๆงามๆครับผม นี่มอเตอร์ไซค์ของเรานี่ มอเตอร์ไซค์น้ำมันนี่เทียบไม่ติดเลยครับผมความสวยงามนี่ห่างกันลิบลับเลย <laughs> โอเคครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับไทยทัวร์นะครับผมบ๊ายบาย